สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเล่ Channel วันนี้ก็มาตามชมคู่ระหว่างโมร็อกโกพบกับบราซิลนะครับ เริ่มเกม 14 นาทีแรก บราซิลพลาดโอกาสทอง จากจังหวะลูกัสปาเกตาแทงบอลเข้าขอบเขตโทษ ฝั่งขวาให้กับโลนี่สอดมาได้รอบเป้า ยัดซิมโบโนแต่จังหวะยิงไม่นิ่งพอหวดปิ้นข้ามคานไป ในนาทีที่ 23 ก็ได้ตอบโต้บ้างจากจังหวะฮาคิมซีเยกเก็บบอลทางด้านขวา ทิ้งยาวเข้าขอบเขตโทษฝั่งซ้ายให้กับนุสเซมาลาวี สอดมาเก็บแต่งได้ช่อง ปั่นด้วยขวาโค้งผ่านมือเวเวอร์ตัน บอลกระเด็นลงพื้นออกไปนิดเดียว โมร็อกโกจึงพลาดโอกาสขึ้นนำในนาทีที่ 23 3 นาทีต่อมา ยัสซินโบโน เกมนี้เสียสมาธิบ่อย ทุกครั้งที่ออกมาตัดบอล แต่ส่งบอลไปเข้าทางผู้เล่นของบราซิล ยังดีที่ตามมาเซฟได้ 2 จังหวะ จังหวะซัดของเซเลเซาแก้ตัวได้อย่างหวุดหวิด ต่อมาในนาทีที่ 26 ยัสซินโบโน ออกมาตัดบอลไม่ดีกลายเป็นเข้าทางวินีซิอุสจูเนียร์เก็บตกยกชุดก้นตะข่าย และผู้ตัดสินรอเช็ค VR รอเช็ค VR อยู่นาน จนสุดท้ายลิฟสกอร์จับเป็นล้ำหน้า แล้วในที่สุดในนาทีที่ 29 กลายเป็นเจ้าถิ่นออกนำ1-0 จากจังหวะบีลานเอลคานุสตามเชื่อมบอลในขอบเขตโทษฝั่งซ้าย ปาดเข้าไปให้ ซอนฟิยานบูฟาวหมุนหนีคาเซมิโร่ยิงหักข้อเสียบเสาแรกอย่างงดงาม เป็นประตูแรกให้กับทีมเจ้าถิ่น จบครึ่งเวลาแรกโมร็อกโกนำ1-0 เริ่มเกมในครึ่งหลังเจ้าถิ่นออกหมัดก่อนฮาคิมซีเยกออกมาเก็บตกในขอบเขตโทษ ก้มหน้าอัดด้วยซ้ายติดไซก้อย ปิ้นหลังเท้าเหินข้ามคานออกไป ในนาทีที่ 47 บราซิลตอบโต้ทันควัน จากจังหวะรถลีโก้สอดมารับบอลทำซิ่งหน้าขอบ 18 หลา เอียงตัวตวัดด้วยขวาติดปลายมือยัสซินโบโนปัดออกไปนิดเดียว เกือบเป็นประตูให้กับบราซิลในนาทีที่ 47 60 นาทีผ่านไป เซเลเซาพยายามเร่งเครื่องโลนี่เก็บตกบอลหน้าขอบ 6 หลา เลือกยิงยัดมุมแคบ ก็ยังไปติดโลแมงซาอิฟตามมาขวางไว้ได้ทัน 7 นาทีต่อมาบราซิลตามตีเสมอได้1-1 จากจังหวะลูกัสปาเกตาพาบอลแหวกขึ้นมาทางขวาแปะเข้าไปให้กับคาเซมิโร่ปั่นระยะ 20 หลา ปั่นโค้งกระดอนลงพื้น หลุดตัวยัสซิมบูโน่เข้าตาข่าย เป็นประตูตีเสมอให้กับบราซิล ด้วยลูกยิงของคาเซมิโร่ในนาทีที่ 78 โมร็อกโกขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1 จากจังหวะขึ้นเกมทางฝั่งขวา บอลย้อยเข้าเขตโทษตกใส่หน้าขาวาลิกเชดดีล่ากลายเป็นดีตั้งให้อับเดลฮามิดซาเบลีหัวเต็มข้อซัดเต็มแข้งเฉียดใต้คานเข้าตาข่ายทำให้โมร็อกโกขึ้นนำ2-1 ในนาทีที่ 79 หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมโมร็อกโกชนะ2-1 ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ